Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
โอเคครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง xFakeKungGT นะนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสึบาสะกันนะฮะ นี่ครับ เกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสามชิ้น โอเคเราไปดูค่า stat กันนะฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ นี่เลยประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ ส่วน skill ก็เป็นนี้นะฮะ skill ที่หนึ่งโพสท่าแมวนะฮะ จะเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินะฮะ ต่อไปก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินะฮะ ต่อไปก็ฟื้นฟูพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีปกติ สิบ วินะฮะ โอเค ต่อมาที่ skill ที่สองนะฮะ โอเค จะชื่อว่า Energy Drain นะฮะ โอเค มันก็จะสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีนะ เป็นเวลา สิบ วินะฮะ โอเค ต่อไปก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินะฮะ โอเค ต่อไปก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู สี่สิบ วินะฮะ เป็นเวลา สิบ วินะฮะ โอเค นี่ฮะ เป็นร่างอัลตร้านะฮะ โอเค เราจะลองไปเล่นกันนะฮะ เอาเป็นด่านไหนดีนะทุกคน อืม เอาด่านนี้เลยละกัน ปล่อยตัวมันออกไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ ปล่อยตัวมันออกไปแล้วนะฮะ สึบาสะ ปล่อย skill หน่อย นี่นี่ อืม ปึ๊บ โอ้ย โจมตีเป็นไงอ่ะ อือ อือ ถือว่าเบาอยู่นะฮะ โอ้โห แถมบางด้วยทุกคน เลือดปกติสองล้าน อือ เป็นไง อุ้ย มีเพื่อนมาช่วยนะทุกคน เนี่ย skill มันก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ถือว่าตีเบามากเลยนะทุกคน เพราะมันเหมือนสาย sup มากกว่านะทุกคน โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ โอเค bye ไปแล้วทุกคน เจอกัน
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.